สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการ Gossip NU ย้ำนะคะ Gossip NU รายการที่รวบรวมกลุ่มตัวอย่างคนหน้าตาดีมาตอบคำถามของเรา ว่าพวกเขาเคยซื้อของผ่านเว็บ online กันบ้างหรือไม่ และพวกเขามีวิธีดูเว็บไซต์ต่างๆ เหล่านั้นอย่างไร เพื่อไม่ให้ตัวเองโดนโกง โดนหลอก ถ้าพร้อมแล้วไปพบกลุ่มตัวอย่างของพวกเรากันเลยค่ะ ตามมาเดี๋ยวเราจะไปพบกลุ่มตัวอย่างคนหน้าตาดีของเรากันนะคะ เราจะไปที่ไหนกันนะสองคนนี้ดีกว่าค่ะ คุณคะขอโทษนะคะ คุณเคยซื้อของ online บ้างไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วคุณมีวิธีเลือกซื้อ คุณมีวิธีเลือกเว็บไซต์นั้นอย่างไร
ดูตามรีวิวตามเพจเอาอะค่ะ
คนนี้ดูตามรีวิวนะคะ แล้วคนนี้นะคะ
ก็ซื้อจากเพื่อนที่รู้จักอะไรกันเงี้ยค่ะ
คนนี้ซื้อจากเพื่อนหรือฝากเพื่อนซื้ออีกทีนึงนะคะ ไปหากลุ่มต่อไปค่ะ ขอโทษนะคะ คุณเคยซื้อของ online บ้างไหมคะ
อ๋อเคยค่ะ
แล้วคุณมีวิธีเลือกเว็บไซต์ยังไงคะ
ก็เลือกตามความน่าเชื่อถือ
ความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปกันดีกว่านะคะ เอ่มอุ๊ยนี่ไงค่ะ คุณคะ ขอโทษนะคะ คุณเคยซื้อของ online บ้างไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วคุณมีวิธีเลือกเว็บไซต์ยังไงคะ
ส่วนใหญ่ก็จะดูยอดไลค์ของเพจนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไปดูคนต่อไปกันดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คณะเกษตรศาสตร์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามความคิดเห็นของคนหน้าตาดีที่นี่กันค่ะ มาเริ่มที่คนนี้กันก่อนนะคะ คุณเคยซื้อของ online บ้างไหมคะ
เคยครับ
แล้วคุณมีวิธีเลือกเว็บไซต์ยังไง
เลือกจากแบรนด์ชั้นนำครับก็คือมีความน่าเชื่อถือ
อ๋อ อันนี้ติดหรูค่ะ ติดหรู ต่อไปค่ะ คนนี้ค่ะ คุณล่ะคะเคยไหมคะ
อ๋อเคยครับ
แล้วคุณเลือกเว็บไซต์ยังไง
ก็เลือกจากดูจากยอดวิวดูจากทรานสคริปต์การสั่งซื้อของอะไรประมาณนี้ครับว่า
ผู้ชายที่นี่เขามีเหตุผลกันนะคะ ต่อไปค่ะ คนฝั่งนี้รูปหล่อหน้าตาดีของเราเป่ารอบค่ะ คุณล่ะคะเคยไหมคะ
เคยครับ
แล้วคุณเลือกเว็บไซต์ยังไงคะ
ก็มียอดไลค์เยอะๆ แล้วก็แบบมีคนมายืนยัน
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณเคยซื้อของ online บ้างไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วคุณเลือกเว็บไซต์ยังไงคะ
ก็เลือกเว็บไซต์ที่แบบจ่ายเงินปลายทางแบบเขาไม่หลอกเราอะค่ะ
อ๋อ แล้วคนนี้ล่ะคะ เคยซื้อของ online ไหมคะ
ไม่เคยซื้อค่ะ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเคยซื้อของ online ไหมคะ
อ๋อไม่เคยค่ะ
อ้าว คนนี้ไม่เคย แล้วคุณล่ะคะเคยไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วคุณเลือกเว็บไซต์ยังไงคะ
ก็เลือกดูว่าจะมีเพื่อนมาแนะนำเว็บนี้ดูค่ะ แล้วก็ดูว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะซื้ออย่างเงี้ยมันดีไหมก็ไปดูผู้รีวิวดู
อ๋อ อ๋อค่ะ คนนี้ดูหลายด้านมากเลยค่ะ แสดงว่าต้องมีความน่าเชื่อถือมาก คุณเคยซื้อของ online ไหมคะ
อ๋อไม่เคยครับ
แล้วทำไมคุณถึงไม่เคยคะ
อ๋อมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่อะครับ
อ๋อ คนนี้ไม่กล้าค่ะ เพราะว่ามันไม่น่าเชื่อถือ ขอบคุณมากนะคะ
ครับไม่เป็นไร
คุณเคยซื้อของ online ไหมคะ
เพิ่งซื้อไปเมื่อกี้เลยอ่ะ
แล้วคุณเลือกเว็บไซต์ยังไงคะ
ดูจากผลการรีวิวการใช้ผลิตภัณฑ์ประมาณนี้
อ๋อ เป็นกระเทยที่เรื่องเยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณมากนะคะ คุณเคยซื้อของ online ไหมคะ
เคยครับ
แล้วคุณเลือกเว็บไซต์ยังไงคะ
ก็เป็นเว็บไซต์ของพี่ผมเองครับ
อ๋อ เป็นเว็บไซต์ของคนที่รู้จักใช่ไหมคะ ก็มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะ คุณเคยซื้อของ online ไหมคะ
เคยค่ะ
เอ้า แล้วคุณมีวิธีเลือกเว็บไซต์ยังไงคะ
ดูที่ยอดรีวิวค่ะ
อ๋อ ดูที่ยอดรีวิว คนนี้ดูที่ยอดรีวิวค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ และจากกลุ่มตัวอย่างของเรานะคะทำให้เราทราบว่า 98% พวกเขาเหล่านั้นเคยซื้อของผ่านเว็บไซต์ online โดยมีวิธีพิจารณาเว็บไซต์จากยอดรีวิวสินค้า ผลการใช้สินค้า การตอบคำถามของผู้ขายและแบรนด์ของสินค้านั้นๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาแนะนำการพิจารณาเว็บไซต์เบื้องต้น โดยผู้แนะนำจะแนะนำอะไรบ้าง เราไปพบกับผู้แนะนำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องเปรียบเทียบราคาความเหมาะสมของสินค้าระหว่างเว็บต่างๆ
บางกรณีอาจตรวจสอบอายุการใช้งานของเว็บไซต์ได้จาก www.ceolog.com
สังเกตเว็บไซต์ว่ามีผู้เข้าชมมาก มีกระทู้ตอบคำถาม และมีเบอร์โทรและที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ชัดเจน ข้อสำคัญอย่างมากก็คือไม่ควรซื้อสินค้าผิดกฎหมาย
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญของเรามากนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรา แล้ววันนี้นะคะ รายการ Gossip NU ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ